สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพา มา เตรียมดอกไม้นะคะ มาเตรียมดอกไม้กระดาษสาไว้ปักหรีดนะคะ ไว้ประดับ กับช้อน แล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะ หรือว่าทำเป็นพวงแต่เขาก็ได้นะคะ ปักหรีดนี่ค่ะ มาดูวิธีการเสียบกันนะคะ นี่อันนี้หน่อยเสียบไปแล้วนะคะ เสียบแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ วิธีเสียบ ค่ะ ก็ดอกไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมี ตรงนี้มี โคนตรงนี้จะเป็นลวดนะคะ แล้วก็ มีไม้เสียบลูกชิ้น นี่ค่ะ ไม้ หน่อยจะใช้6นิ้วนะคะนี่หน่อยจะใช้6นิ้ว แล้วก็มี เทปกาวนะคะ เทปใสค่ะ เทปใส เทปกาวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะพันนะคะ เวลาเรา เสียบไม้นะคะเราไม้ไปต่อก็จะ ลงมาประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าเราจะได้เผื่อเวลาเราหักดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ติดกาวตรงนี้เลยนะคะ ติดกาว ติดให้แน่นค่ะ บางทีเทปใส่มันก็ บางยี่ห้อก็ไม่แน่นเลยนะคะ เวลาติดไว้เวลา ไว้เยอะๆมันก็จะดีดออก ติดแน่นๆเลยค่ะ ต้องดูยี่ห้อด้วยนะคะ ต้องดู ราคาด้วยถูกหลายก็ มันจะดีดออกเวลาเราทำไว้เยอะๆ เจอ หลายอันแล้วนะคะนี่ ซื้อมาชุดนี้ ไม่ดีเลยค่ะ มันจะ ดีดออกหมดเลย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เวลาเรา ไปปักหรือว่าไปประดับอะไรก็เราก็จะหักได้ นี่ค่ะ ถ้าเราไปติดถึงโคนนี้เราจะหัก ไปมุมไหนไม่ได้นะคะ จะแต่ง ไม่ได้ จะแต่งได้แค่ ตรงกลมเลย อันนี้เราอยากทำแบบนี้ก็ได้นี่ แล้วเราก็ จัดแต่งดอก นะคะ นี่ค่ะ มันจะหักแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเราทำถึงนี้มันก็อยู่แค่ตรงเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกก็จะได้กว้างขนาดนี้ เวลาเรายังไม่ไปปักก็เก็บ เข้าแบบนี้ได้ค่ะ มันจะได้มีที่เก็บ นะคะ นี่ทำไว้นี่ค่ะ ก็จะหักได้ทุกตัว แต่งกิ่งแต่ง นะคะ นี่ดอกใหญ่มากค่ะ เป็นไงคะ ความรู้ นิดหน่อยมาแชร์กันนะคะ ถ้าทำถึงตรงนี้ก็จะได้ตรงอย่างเดียว ถ้าทำ ประมาณนี้เราก็จะหักไปมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ จัดแต่ง ในพวง ได้ เป็นลวดนะคะ เป็นลวดก็จะจัดแต่งได้สวยงามนะคะ ค่ะ ยังไม่ปักก็เก็บไป เก็บกลับคืนนะคะ วิธีเก็บ ดอกไม้ดอกใหญ่ๆของเราก็จะเก็บประมาณนี้ค่ะ เทปใสนี่ต้องบีบแน่นๆเลยนะคะ ต้องดูด้วยนะคะ ต้องดู คิดว่าถูกซื้อมาก็คุณภาพไม่ดีนะคะ ก็ ดูราคา ดูคุณภาพหน่อยนึง เจอหลายรอบแล้วนะคะ ต้องเน้นหาดู แพงหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้20 บาทนี่ บอกเลย เสียบไว้มันก็จะดีดออก จะเสียของเสียเวลาเราอีกนะคะนี่ ดีดออกหมดเลยนะคะนี่ ช้อน เทปใสต้องดูคุณภาพด้วยนะคะ บทเรียนเลยนะนี่ บทเรียนสอนเลยนะคะนี่ ทำไว้ยังไม่นานเลยแหละ แค่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง งานดีดออกหมดเลยนะคะเนี่ย บีบแน่นๆ แล้วดูคุณภาพเทปใสด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องดูนะคะ ไอคิดว่า20 บาท ไม่ได้ไป ที่ซื้อ ตามร้านเครื่องเขียนน่าจะติดทนนานกว่านะคะ ตามร้านแบบ ของถูกๆมากก็ เราจะเสียเวลานะคะ โอ้ เยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเวลาติดใหม่แน่เลยค่ะ นะคะ คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ